สวัสดีค่ะ ถึงเวลาเดินทางไปกระบี่กันแล้วนะคะ เจอกันที่กระบี่อีก1 ชั่วโมง ไปจ้า
ณาใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ และตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนออกจากเครื่องบินด้วยค่ะ สายการบินไทยวิสแอร์ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะกลับต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจังหวัดกระบี่แล้วนะคะ ตอนนี้เรามีเวลา 7 ชั่วโมงนะคะ ในการเที่ยวรอบๆกระบี่ก่อนที่เราจะไปไร่เรกันเนาะ แล้วนี่ค่ะ เราอยู่กับไกด์ของเรานะคะ เป็นเพื่อนสาวที่ไม่ได้เจอกัน10 กว่าปีได้แล้วนะคะ
จะเจอกันปีที่แล้วนะ
แล้วต่อไปนะคะ เราจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยรอบๆเมืองกระบี่กันไปจ้า เรามาถึงแล้วกองทัพเดินด้วยท้องเราจะไปกินกระบี่ติ่มซำกันนะคะ
นอกจากอาหารใต้แล้วนะคะ ที่กระบี่ก็ยังมีติ่มซำที่ขึ้นชื่อด้วยสำหรับอาหารเช้าในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากท้องไว้ที่กระบี่ติ่มซำมีเมนูให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
ติ่มซำของเรามาแล้วค่ะ
อิ่มท้องแล้วนะคะ พร้อมที่จะเที่ยวแล้ว ที่แรกที่เราจะไปที่นี่ก็คือ ลานปูดำจุดชมวิวเขาขนานน้ำหรืออนุสาวรีย์ปูดำนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่นะคะ สุสานหอยล้านปี เราจะไปดูฟอสซิลหอยกัน สำหรับสายกาแฟนะคะ วันนี้เราพามาที่บ้านต้นไม้ค่ะ เป็นร้านกาแฟนะคะที่ร่มรื่นมากๆเลย อยู่ติดริมน้ำ นอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีอาหารบริการนะคะ มุมถ่ายรูปเนี่ยเพียบเลย แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องไปไร่เลแล้วนะคะ เจอกัน EP หน้านะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างที่ไร่เล อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ